ขอบคุณเรื่องแย่ๆที่เจอมา มันทำให้ฉันได้รู้เข้าใจเรื่องปัญหา เพราะมันยังคงอยู่คู่กับโลกเป็นธรรมดา ให้ใจได้ชัดแจ้งเรื่องสรรเสริญและนินทา Don't regret the past, you just learn from it. คนที่เก่งแท้ๆคือคนที่ใช้สติ แม้เจอเรื่องแย่ๆแล้วเห็นมันไม่หลบหลีก เข้าใจแบบถ่องแท้และทำข้างหน้าสุดชีวิต
Quote ที่หนูเลือกมาวันนี้คือ Don't regret the past ค่ะ just learn from it ประมาณว่าอย่าไปเสียใจกับอดีต ให้เรียนรู้จากมันดีกว่าอะไรประมาณนั้นค่ะ
แม้ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง แค่เราทำได้บ้างนั้นก็น่าปลื้มใจ เรียนรู้ฝึกฝนทำมันอยู่เรื่อยไป จะทำได้มากกว่าที่ทำได้บ้าง แรกแรกไม่ถูกใจอาจทำให้ใจเรามึนงง พอทำต่อไปจะทำให้ใจเริ่มมั่นคง เห็นจุดเล็กจุดใหญ่เหมือนเอาปากกามาวงวง จะดีหรือร้ายอยู่กับมันได้ไม่ยึดหลง ไม่มีใครในโลกนี้ไม่เคยพลาด แต่พลาดแล้วแก้ไขนั้นคือคนที่ฉลาด ดีกว่าไม่ทำอะไรแล้วใช้คำพูดด่ากราด ไม่มีค่าให้ปล่อยไปกลับมาที่เราดีกว่า คำพูดของคนที่ไม่ค่อยได้ไต่ตอง มันจะวกวนอยู่ในแค่หัวสมอง ไม่เคยเข้าใจคนเพราะไม่เคยคิดมอง คิดแต่ว่าของตนนั้นดีเลิศเหมือนดังทอง ใจที่มีพลังจะส่งพลังให้คนได้ แม้เราจะพลาดพลั้งก็จะคอยช่วยแก้ไขยินดีอยู่ทุกครั้งเมื่อเราเดินถึงเส้นชัย เพราะใจมันสุขเราไม่เสียเวลาไปกดใคร
มันมี feedback ที่ดีแล้วก็ไม่ดี ซึ่ง feedback ที่ไม่ดีอ่ะมันเห็นชัดกว่าไอ้วงนี้ไม่ได้เห็นเก่งอะไรเลยวะไม่เห็นมีความสามารถอะไรเลยทำพลาดด้วยทำไม you เข้ามาได้วะก็เข้าใจมีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบ ตอนนั้นก็เลยแบบ down มากในจุดของเราคือเราพยายามที่สุดแล้วทำไมเราถึงต้องเป็นทุกข์กับสิ่งที่เราทำและมีความสุข ไม่อยากร้องเพลงแล้วว่าแบบถ้าร้องเพลงต่อคนแม่งก็ต้องด่าต่อแน่เลย โทษตัวเองอย่างเดียวว่า you ไม่เก่ง you ทำไม่ได้เลิกร้องเถอะอะไรอย่างเงี้ยหนูปลงกับสิ่งนั้นแล้วอ่ะ มันเหมือนพอหนูผ่านวันนั้นได้แล้วอ่ะ แล้วมันมีคนรักหนูมากขึ้น มันมีคนชอบหนูมากขึ้นอ่ะ กลายเป็นว่าหนูไม่ blame ตัวเองแล้ว หนูไม่สนใจคอมเมนต์แย่ๆเลย เราแคร์เฉพาะคนที่เขาแคร์เราดีกว่าอะไรเงี้ย ก็เอาจริงๆบทเรียนที่ได้ทุกเรื่องที่หนูรู้สึกแย่กับมัน หรือว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจอะไรเงี้ยมันสอนให้หนูแบบโตขึ้น ตอนนั้นมันเศร้าสุดก็จริง แต่ว่าพอมันผ่านมาได้ปุ๊บเราเรียนรู้กับสิ่งนั้นได้มากกว่าเรื่องดีๆที่เข้ามาด้วยซ้ำในบางทีอะไรเงี้ยบางทีเรื่องที่แย่มันก็อาจจะไม่ได้แย่เสมอไป อาจจะแย่แค่เฉพาะตอนนี้ แต่พอในอนาคตเราโตขึ้นมันอาจจะมองว่าเรื่องนี้ไม่เป็นเรื่องที่ดีก็ได้เราอาจจะไม่อยากกลับไปแก้ไขสิ่งนั้นก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่เกิดเรื่องนั้นขึ้นมา เราอาจจะไม่ได้เป็นเบล วริศราในเวอร์ชันนี้ก็ได้ขอบคุณเรื่องแย่ๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต
แม้ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง แค่เราทำได้บ้างนั้นก็น่าปลื้มใจ เรียนรู้ฝึกฝนทำมันอยู่เรื่อยไป จะทำได้มากกว่าที่ทำได้บ้าง แรกแรกไม่ถูกใจอาจทำให้ใจเรามึนงง พอทำต่อไปจะทำให้ใจเริ่มมั่นคง เห็นจุดเล็กจุดใหญ่เหมือนเอาปากกามาวงวง จะดีหรือร้ายอยู่กับมันได้ไม่ยึดหลง